ถ้าดื่มเหนื่อยแท้ นู่นครับต้น ไกลๆ ต้นทึก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญ นะครับ หลายปีละ สองปี ได้ ถุงมือก็ต้องใส่เลย แลน อืมจะตกสนแล้วบ่ เอาเหลี่ยมนี่ก็ได้ โอ้น้ำครับพี่น้อง โคตรมหึมา เฮ้ย ลอยไม่ได้หรอกพี่น้อง น้ำลามคอน ต้องเอาออกหมด ครับ ลาม แบบนี้มันต้องเอาออกหมด โอ้ น้ำหน่อย มีแต่ตอนครับ อืม กิ่งก็นั่งไม่ได้ โอ้ยตอดเจ็บ เหลือก้อนน้อยๆ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเลย อืม ยกหาถุงพี่น้อง เออ ใจเย็น ครับค่อยๆไป โอ้ย ขนาดเย็นขนาดนี้ก็ยังเมื่อย ก็จะได้ใช้ยี่สิบคูณสามสิบ หลุดไหมล่ะนี่ นี่ตัดสินใจตีทอยพี่น้อง โอ้พอขึ้นไปแล้ว นั่งอย่างยากครับ เออ ตัดสินใจตีทอยแล้วถึงแล้ว เออ ถ้าไม่ตีเป็นปัญหาเลยเหนื่อย นี่ครับโอ้ แค่นี้ก็ยังเหนื่อยกัน เซฟเลี้ยวเซฟแรงเอาเด้อพี่น้อง อย่าไปหาเก่ง เฮ้ย ถอด ถอดยากเลยครับยืน มันเหนื่อย และก็เมื่อย